สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิรินะครับเราพบกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ YouTube Kampeenews นะเรามาคุยกันเรื่องพระเครื่องวัตถุมงคลที่ได้รับความสนใจใน ปัจจุบันนะครับนะมีอะไรกันบ้างผมมาพูดเนี่ยคุยเรื่องพระเก่าพระใหม่วัตถุมงคลพระเกจิอาจารย์นะความเคลื่อนไหวในวงการพระ ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตาม ความเคลื่อนไหวนั้นนะครับนะมีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปตอนนี้นะครับนะเริ่มมีความเคลื่อนไหวเยอะพอสมควรแล้วนะครับถ้าท่านไปดูใน Facebook ต่างๆท่านจะเห็นนะครับว่า มีการเปิดจองวัตถุมงคล หลายรุ่นมากครับตอนนี้นะครับมีแบบออกมามีพิธีออกมาพิธีเสกก็เริ่มมีแล้วนะครับเพราะช่วงก่อนเนี่ยนะพิธีเสกนะห่างหายกันไปตอนนี้ถ้าท่านไปดูเนี่ยโอ้โหพิธีเสกนี่หลายหลายที่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เริ่มจัดพิธีกันแบบคึกคักแล้วสำหรับวัตถุมงคลนะครับนะใครที่สั่งจองไว้ก็เตรียมรอนะครับใครที่ยังไม่ได้สั่งจองก็ลองดูนะครับว่ารุ่นไหนน่าจองกันบ้างนะครับนะอย่างผมคุยไปเมื่อวาน นะเมื่อวานนี้ผมได้คุยถึงหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์แม่นะฮะช่วงนี้มาแรงเหลือเกินฮะ มีคนสอบถามวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดกันเยอะมาก นะมาเริ่มดูวัตถุมงคลที่หลวงพ่อพัดกันก่อนนะครับนะหลวงพ่อพัด นะครับเนี่ยฮะหลวงพ่อพัดรุ่นนี้นะครับที่มีคนถามนะถามเข้ามาที่นะที่เพจที่เฟซของคุณแดงเอกคัมภีร์ว่ามีรุ่นนี้หรือ ไม่อย่างไรนะครับนะทั้งเหรียญป่าตาลทั้งพระผงนั่งตังพุทธสังมิเพราะรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่า ศิษย์สายตรงนิยมกันมากนะครับเพราะว่าอย่างเนื้อผงเนี่ย หลวงพ่อพัดท่าน เขียนอักขระยันต์พุทธสังมิด้วยมือท่านเองนะครับแล้วก็นำมาแกะบล็อกลงบน วัตถุมงคลนะวัตถุมงคลรุ่นนี้จึงนะมีความ พร้อม เรื่องเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระนะสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับนะลองดูสำหรับรุ่นนี้ครับนะก็ลองสอบถามดูนะครับสอบถามดูนะครับถ้าท่านสนใจนะเหรียญป่าตาลสวยนะครับนี่ผมนำรูปมาเนี่ยรูปใส่ซีลนะครับใส่ซีลเพราะว่าถ้าไม่ซีลเนี่ยนะครับอย่างพระเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ซีลไว้เนี่ยผิวพระอาจจะเสียได้นะหรือผิวพระอาจจะนะอาจจะเปลี่ยนสีฮะนะมีความเงาเนี่ยก็จะหายไปแล้วอาจจะโดนทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับก็ไม่สวยงามดังเดิมนะครับแล้วก็มีลายนิ้วมือของใครต่อใครเข้าไปปะปนเขาเลยซีลไว้นะพระเดี๋ยวนี้เนี่ย กรรมวิธีการส่งเนี่ยส่งลูกค้าหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเขา จะซีลนะจะปิดเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเมื่อก่อนไม่นะฮะนะคือเป็นแบบผิวเดิมๆเลยเนี่ยพอใส่กล่องไปใส่อะไรไปตกถึงปัจจุบันโอ้โหเนื้อเงินนี่ดำปีเลยฮะนะยิ่งเป็นนะพ่นทรายด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหนะเพราะผมเคยไปดูนะครับรุ่นเก่าๆที่เขาเอาออกมาเขาจะมาออกตัวแหละว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอย่างรุ่นของกรมตำรวจนะผมไปดูบ้านของเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเอามาออกตัวพอไปเปิดในกล่องบอกว่าโอ้โหดูแล้วนะครับพอเปิดองค์พระออกมาดูโอ้โห เนื้อเงินแทบไม่หลง เหลือความเป็นเนื้อเงินไว้เลยนะครับแล้วก็เนื้อพ่นนะเนื้อเงินพ่นทรายเนี่ยโอ้โหนะค้ำไปแบบผิดหูผิดตาเลยอย่างนี้เนี่ยท่านต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับนะเก็บรักษาไว้ให้ดีทีเดียวนะผมมาพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้หน่อยนะครับพระขุนแผน นะพระขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยเขานะมีกระแสนะครับมีกระแส เนี่ยฮะที่มีกระแสเพราะว่าอะไรฮะนะเพราะว่า นะครับ นะเพราะว่ามีสาว สวยนะครับนางแบบเนี่ยของไต้หวันนะนางแบบไต้หวันนะครับเขานะมาลองนะลองจับแล้วสัมผัสได้ถึงพลัง นะพลังพุทธคุณขององค์พระนะครับจับแล้วเขาบอกว่าโอ้โหนะพลังเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะพระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนื้อฟ้าครามคชสารกุมารทองอิทธิฤทธิ์อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อฟ้าครามนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยองค์พระเนี่ยชื่อเนื้อฟ้าแต่จะออกสีเขียวนะออกสีเขียวถ้าใครเห็นองค์จริงจะเห็นว่า องค์พระเนี่ยจะออกสีเขียวเขียวหน่อยนะครับรุ่นนี้ฮะพระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนื้อฟ้าครามคชสารกุมารทองอิทธิฤทธิ์เป็นพิมพ์เดียวที่ด้านหลังเนี่ยฝังกุมารนะครับสร้างเมื่อปี 2561 เป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีนะครับนะสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีนะครับพุทธลักษณะนะครับพระขุนแผนพายกุมารกัญญา เป็นพระพุทธรูปในซุ้มเรือนแก้ว นั่งแบบปางสมาธิบนฐานบัวสองข้างของฐานบัวมีกุมารสององค์นั่งพนมมือพระเกศาเป็นมวย พระเกศแหลมเกือบชนซุ้มพระพักตร์มนกลมเรียบผ่องใสแบบเดียวกับพระสมเด็จวัดระฆังครับนะนี่ครับนะ พระขุนแผนรุ่นนี้นะครับนะเอามาดูศัพท์แบบนี้กันหน่อยนะครับบางคนฟังแล้วรู้บางคนไม่รู้นะครับ นะ พระนาสิกนะพระเนตรพระโอษฐ์พระกันทั้งสองข้างโค้ง นะปะพระพาหา ลำพระสอใหญ่รับพระอังสะ นะช่วงพระอุระอวบใหญ่ สมส่วนไม่มียอดพระถันนะครับนี่ฮะท่านแม่ผมไม่ได้นะผมไม่ได้ซูมให้เห็นไม่งั้นเนี่ยท่านจะเห็นรายละเอียดนะครับพระหัตถ์ ข้างขวาวางบนพระหัตถ์ด้านซ้ายจะเห็นนะพระองคุลีเรียว นะพระเผาพระชานุพระชง นะหลังพระชงสองข้างทับกันนะครับนะนี่ฮะ พระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนี่ยพระพักใบหน้าเป็นจุดสำคัญของจักรพรรดิพระเครื่อง อวบอิ่มสมบูรณ์เบิกบานแจ่มใสมีอยู่ในสมเด็จวัดระฆังนะครับและพระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าอนาคตไกลทีเดียวนะ ด้านหลังนะด้านหลังท่านสังเกตด้านหลังนะครับที่มีกุมารทองเนี่ยนะด้านหลัง มีอักขระยันต์ซึ่งเป็นยันยอดนิยมขององค์ครูนำมาประดิษฐานไว้บนพระขุนแผนพายกุมารกัญญามีคำภาษาบาลี นะพุทธังธัมมังสังฆังอิสวาสุตรงกลางเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะต่อด้วยนะมะพะทะแปลว่าดินน้ำลมไฟพยัญทั้งหมดกล่าวโดยรวมหมายถึงพระพุทธเจ้าบรรทัดล่างพายกุมารกัญญาเทวิเนปวิขะสะอะเมอุนะครับนี่ฮะนะโอ้โห นะภาษานี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่านะ ของบาลีนะครับ อักขระยันต์ชัดเจนนะครับสำหรับนะองค์นี้รุ่นนี้นะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับนะพระขุนแผนพายกุมารกัญญาที่จัดสร้างขึ้นเนี่ยนะครับนะเขามีเนื้ออะไรกันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับท่านก็คงรู้นะครับนะหลายคนก็เล่นพระขุนแผนพายกุมารกัญญาอยู่นะครับเพราะมีหนังสือนะมีหนังสือผมมีหรือเปล่านะผมมีด้วยนะครับมีหนังสือเล่มนี้นะหนังสือเล่มนี้ จะบอกหมดเลย นะจะบอกรายละเอียดไว้หมดสำหรับรุ่นนี้เนี่ยฮะนี่จะอยู่ด้านหลังหนังสือนี่ด้านหลังเนี่ยนะครับ นะพิมพ์นี้ผมจะบอกให้นะครับนะพิมพ์นี้เนี่ย แรกๆยังไม่เท่าไหร่ฮะเพราะจำนวนการสร้างค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่แรกๆไม่เท่าไหร่นะครับไปในนะเขาจะไปจองพิมพ์พิเศษพิมพ์อะไรกันเยอะนะแต่ตอนนี้เนี่ย ถึงปัจจุบันนะ ปรากฏว่าคนมาชอบพิมพ์นี้กันเยอะนะครับหลังฝังกุมารเนี่ย แปลกนะครับนะมีคนมาชอบพิมพ์นี้กันเยอะโดยเฉพาะชาวต่างประเทศชอบมากแล้วราคาโดดฮะ ราคาโดดขึ้นไปจากเดิมนะครับนี่ฮะนะนี่ นะสวยงามทีเดียวนะนี่นะครับส่วนเนื้อหาที่เขาสร้างเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้นะครับท่านจะได้รู้ว่าเอ๊ะรุ่นนี้มีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับนะ พระขุนแผนพายกุมารกัญญานะครับที่เขาจัดสร้างเนี่ยมีเนื้อนำฤกษ์ฝังตะกรุดทองคำสร้างจำนวน108องค์ เนื้อนะครับเนื้อฟ้า อิสลิโกบูชาครูสร้างจำนวน99องค์เนื้อม่วงกัญญาบารมีสร้างจำนวน99องค์เนื้อชมพูมณีทรัพย์สร้างจำนวน99องค์เนื้อปาฏิหาริย์ทวีโชคนะสร้างจำนวน99องค์เนื้อขาวเจ้าสัวมหาลาภสร้างจำนวน99องค์ มาดูฝังตะกรุดเงินนะครับเนื้อฟ้า อิสลิโกบูชาครูสร้างจำนวน499องค์เนื้อม่วงกัญญาบารมีสร้างจำนวน499องค์เนื้อชมพูมณีทรัพย์สร้างจำนวน499องค์เนื้อปาฏิหาริย์ทวีโชคสร้างจำนวน499องค์เนื้อขาวเจ้าสัวมหาลาภสร้างจำนวน499องค์ นะแล้วก็มีพระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนื้อมะลุมก้นคกสร้างจำนวน 3,999 องค์มีลูกอมพายกุมารกัญญาบารมีอิสลิโก อิสลิโกเนี่ยเป็นฉายาของหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อฟ้าเนื้อม่วงเนื้อชมพูเนื้อขาวเนื้อว่านสร้างจำนวนอย่างละ 999 ลูกนะครับพระขุนแผนพายกุมารกัญญาเนื้อที่จัดสร้างพิเศษนะครับก็มีเนื้อสองหน้าตะกรุดทองคำนะสร้างจำนวน199 องค์เนื้อรองพิมพ์หลังเรียบสร้างจำนวน38 องค์เนื้อฟ้าครามคชสารกุมารทองอิทธิฤทธิ์นี่นะสร้างอยู่ที่ 5,000 องค์นะครับและรุ่นนี้เนี่ยนะกำลังเป็นที่นิยมอยู่ใน ขณะนี้นะครับนะกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับนะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะครับถ้าใครอยากจะบูชาพระพร้อมหนังสือนะพร้อมหนังสือเนี่ยถ้าอยากจะได้ลองสอบถามคุณแดงดูนะครับยังมีอยู่หรือเปล่าแต่หนังสือเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะครับน่าจะยังมีอยู่นะครับนะใครที่อยากได้เพราะว่าท่านได้พระไปแล้วท่านก็สมควรน่าจะมีนะครับเพราะว่านะอธิบายเรื่องราวต่างๆไว้หมดเลยทั้งพระเกจิปลุกเสกทั้งพิธีมวลสารความเป็นมาอย่างไรเนี่ยอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดนะแล้วเล่มนี้ก็ใช่ว่ามีแต่นะพายกุมารกัญญาเท่านั้นนะครับมีวัตถุมงคลหลายรุ่นที่เป็นขุนแผนอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับนะอยู่ในนี้เหมือนกันนะท่านก็ ลองไปดูนะครับว่าในนี้เนี่ยมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับอะไรกันบ้างเนี่ยครับ นะมานะครับไล่เรียงจากขุนแผนนะครับจากขุนแผนก็มาที่นะมาที่พระชุดนี้นะครับนะส่วนมาตรงนี้หน่อยก่อนนะฮะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ ผมเนี่ยดูรายการอาจารย์ดูรายการนะวัตถุมงคลสร้างใหม่ทุกอย่างผมอยากได้ผมไม่รู้จะติดต่อยังไงนี่ครับนะติดต่อที่นี่นี่ครับนะติดต่อที่ Facebook แดงเอกคัมภีร์นะครับจดไว้นะครับนะจดไว้นะครับถ้าใครไม่รู้ก็เข้าไปดูตรงนี้ฮะเข้าไปดูตรงนี้เพราะว่าในคลิปแต่ละคลิปนะวิดีโอแต่ละอย่างของผมที่ลงไปเนี่ยนะมีคนสอบถามเยอะนะครับเกี่ยวกับพระเนี่ยแต่ไม่สามารถจะบอกนะครับไม่สามารถจะบอกได้นะครับนะไม่สามารถจะบอกได้ก็เลย นะครับ เนี่ยนะลงไว้ให้ดูเนี่ยนะครับลงไว้ให้ดูนะครับนะติดต่อที่นี่นะครับนะแล้วมาดูวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่จะมา พูดถึงนะพูดถึงวัตถุมงคลที่ กำลังมีกระแสความนิยมอยู่ในปัจจุบันฮะนะแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ผมมีทั้งนะข่าวสังคมที่อยู่ในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับมาดูหน่อยฮะมาดูหน่อยวัตถุมงคลที่จะคุยกันนะครับวันนี้มีอะไรกันบ้างนะผมรวมไว้อยู่ในที่เดียวเลยนะครับรวมไว้อยู่ในที่เดียวหลายวัดหน่อยนะครับท่านก็ดูเอาแล้วกันว่ามีรุ่นไหนบ้างอย่างไรนะครับนะท่านดูอันนี้ก่อนนะครับด้านนะครับด้านขวามือของท่านนะครับมุมบนฮะมุมบนท่านจะเห็นหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ขนาดบูชานะฮะ9 นิ้ว นะ9 นิ้วแม่น่าบูชามากเลยนะครับนี่นะนักสะสมถ้าเห็นองค์จริงแล้วต้องชอบนะครับหลวงพ่อทวดรุ่นนิรันตรายขนาดบูชา9 นิ้วเททองจากชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแดนใต้พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีจัดสร้างเมื่อปี 2552 นะครับนะมีไม่กี่องค์เองฮะนะมีอยู่ไม่กี่องค์อันเนี้ยเป็นเนื้อนวะฮะยิ่งเนื้อนวะนี่ยิ่งมีน้อยนะครับเนื้อนวะเนี่ยนะครับ ส่วนนะองค์ละเท่าไหร่เนี่ยนะครับองค์ละเท่าไหร่ลองสอบถามคุณแดงดูนะครับว่านะมีนะองค์ละเท่าไหร่เดี๋ยวผมหลบนิดนึงฮะนะผมหลบหน่อยฮะนะหลบให้ดูนิดนึงด้านหลังผมฮะแต่จะไม่ชัดเท่าไหร่นะนี่ด้านหลังจะมืดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะด้านหลังตั้งอยู่ด้านหลังเนี่ยฮะนะตั้งอยู่ด้านหลังผมนะขนาดบูชา9 นิ้ว นะครับจริงๆเนี่ยนะครับนะวัตถุมงคลเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านนะครับถ้าท่านมีนะมีโต๊ะหมู่บูชานะครับผมบอกให้ว่านะท่านต้องไม่พลาดนะไม่พลาดสำหรับ นะมีไว้นะฮะ พระพุทธขนาดบูชาแล้วก็พระเกจิขนาดบูชาอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยต้องมีฮะแล้ว9 นิ้วเนี่ยนะครับปกตินี่ราคานะราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่นี่นะเขาบอกว่าคุณแดงจะมาเปิดให้ เบาๆฮะนะเบาๆเดี๋ยวไปดูฮะลองไปสอบถามคุณแดงดูนะครับนี่ฮะ หน้ามีไว้บูชานะครับหลวงปู่ทวดนะขนาด9 นิ้วฮะหน้าตัก9 นิ้วนะครับหน้าตัก9 นิ้วก็ถือว่าเป็นองค์ใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับใหญ่พอสมควรมาดูฮะนะมาดูรุ่นนี้ครับนะวันนี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มเปิดแล้วนะครับเปิดให้สั่งจองแล้วนะครับวัตถุมงคลรุ่นแก้วสารพัดนึก เปิดให้สั่งจองอย่างเป็นทางการนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่8มิถุนายนปิดสั่งจองวันที่24มิถุนายน2563พิธีพุทธาภิเษกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง5รูปนะกำหนดไว้เนี่ยวันที่4กรกฎาคมพ.ศ. 2563เสร็จพิธีรับและบูชาวัตถุมงคลได้ทันทีชอบรายการไหนแจ้งความประสงค์ดูเอาไว้เปิดราคาจองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวันก่อนท่านได้เห็นเพียงหลวงปู่แก้วนะวัดอัมพวันจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จานอักขระยันต์นำฤกษ์นี่ผมก็นำเอารูปมาให้ชมกันอีกครั้งนะฮะแต่ยังไม่เห็นองค์จริง วันนี้ผมก็นำองค์จริงมาให้ดูด้วยนะครับนะสวยนะฮะสวยมากองค์จริงเนี่ยนะพระปิดตา แก้วสารพัดนึกกดมือโบราณนะครับสุดยอดมวลสารพิเศษจำนวนการจัดสร้างน้อยนิด นะยังไงก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการทั้งลูกค้าประจำลูกค้าศูนย์จองและลูกค้าต่างประเทศเพราะที่ฝังตะกรุดทองคำจัดสร้าง นะเนื้อ ผงใบลานตะกรุดทอง9ดอก24องค์โอ้โหน้อยมากจริงๆฮะน้อยมากจริงๆนะครับ24องค์ตะกรุดทอง3ดอก45องค์เนื้อผงพุทธคุณผสมนะแบงค์ตะกรุดทอง3ดอก55องค์เท่านั้น โอ้โหน้อยจริงๆฮะน้อยจริงๆคุณสุภฤทธิ์พิมพวัฒน์ผู้นำสายบุญระบุชัดส่วนตัวผมคิดว่าเปิดจองรายการฝังตะกรุดทองคำน่าจะหมดแน่นอนฮะนี่นะคุณสุภฤทธิ์บอกนะครับโอ้นะไม่ต้องคุณสุภฤทธิ์บอกมั้งนะผมก็บอกได้ฮะจำนวนแค่นี้จะไปเหลืออะไรฮะนะจำนวนแค่นี้ไม่เหลือหรอกนะครับนะดูสิฮะตะกรุดทอง9ดอกเนี่ย24องค์ตะกรุดทอง3ดอก45องค์นะตะกรุดนะตะกรุดทอง3ดอกนะครับมีแบงค์เนี่ย55องค์ดูสิโอ้โหอย่างเท่านี้จะไปเหลืออะไรครับหมดนะหมดนะอย่างนี้ไม่เหลือแล้วครับนะแล้วถ้าใครพลาดก็ไปเนื้ออื่นแล้วกันนะไปเนื้ออื่นนะครับมาดูนะครับผมจะไล่เรียงให้เลยนะครับตีแบบลูกระนาดเลยนะครับในเฟรมเดิมนะครับไปดูในเฟรมเดิมนะครับในเฟรมเดิมอ่ะนะครับเพราะยังพูดไม่หมดเอามาดูรุ่นนี้ครับนะรุ่นนี้ นะครับ พระผงกระดูกผีครับนะพระขุนแผนนะครับผงกระดูกผีรุ่นแรกหลวงพ่อพุธวัดโคกสวายจังหวัดนครราชสีมาเฉพาะด้านหลังก็สุดยอดนะฝัง เขี้ยวหนุมานนะครับเป็นหินนะครับหินเขี้ยวหนุมานพร้อมตะกรุดสวยงามและเข้มขลังทุกองค์นับเป็นพระขุนแผนที่ได้รับความนิยมจากชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมากเนื้อลุ้นโชคจัดสร้างเนื้อละ199องค์เท่านั้นใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับพระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสีคณะ6วัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมาท่านบอกว่ารุ่นนี้สุดยอดขอบอกนะครับนะใช่นะรุ่นนี้สุดยอดนะสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆนะครับท่านเห็นไหมฮะท่านเห็นแล้วว่าสุดยอดนะครับสุดยอดนะ รุ่นนี้เนี่ยนะเปิดสั่งจองนะฮะเขาเรียกว่าสถานไตรภพ นะถ้าทำไมสถานไตรภพไปดังอยู่ในต่างประเทศนะต่างประเทศเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้วัตถุมงคลสร้างใหม่เนี่ยนะครับนะออกเป็นป่าล้อมเมืองแล้วทำไมป่าล้อมเมืองนะไปดังในต่างประเทศก่อนนะฮะเนี่ยดูนะครับเดี๋ยวนี้นะครับวัตถุมงคลเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าวัตถุมงคลทำไมถึงเป็นแบบป่าล้อมเมืองบางรุ่นนะครับบางรุ่นไม่ใช่เป็นทั้งรุ่นนะบางรุ่นเนี่ยเป็นเหมือนป่าล้อมเมืองคือไปดังในต่างประเทศก่อนแล้วก็ค่อยมาได้รับความสนใจในประเทศไทยเพราะว่าอะไรฮะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อออกไปทั่ว นะครับ Facebook นะเพจ YouTube นะเว็บไซต์ไปต่างประเทศเขาชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยนะครับโดยเฉพาะนะถ้าไล่เรียงแล้วท่านจะรู้นะครับว่าเขาชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยจริงๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวัน ฮ่องกง แล้วก็ เวียดนามฮะ นั่นงงไหมทำไมเป็นเวียดนามนะครับหลายคนก็งงผมไปเวียดนามมาผมยังงงเลยเวียดนามเขาไม่ได้นะเรื่องพระเรื่องวัตถุมงคลผมว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่พอเวียดนามเริ่มเศรษฐกิจดีเอ๊ะทำไมเวียดนามหันมาสนใจวัตถุมงคลของไทยตรงนี้แปลกนะตรงนี้แปลกตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นลาวนะเพราะติดกับไทยนะครับน่าจะเป็นลาวที่สนใจวัตถุมงคลของไทยน่าจะเป็นเขมร แต่แปลกฮะ กลับกลายเป็นเวียดนามฮะแล้วเวียดนามตอนนี้เนี่ยคุณรู้ไหม เขาไลฟ์สดขายของหน้าเฟซเยอะมาก แล้วเขาขายของแบบนี้เขาต้องมีสิ่งมงคลนะฮะ สิ่งมงคลของเขาคืออะไรที่ดังมากๆคือสีผึ้งจากไทยไปนะ จากประเทศไทยเนี่ยสีผึ้งทาปากเนี่ยเวียดนามนิยมครับ เวียดนามนิยมนะครับนะคือเช่าบูชาไปเยอะเลยสีผึ้ง คือเขาชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยและเริ่มชื่นชอบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเวียดนามนะส่วนจีน เนี่ยจริงแล้วเป็นตลาดใหญ่นะครับแต่จีนเนี่ยเขายังติดนะติดข้อ บางอย่างนะเลยก็ยังไม่เต็มที่นะครับนะแต่ต่อไปผมว่าตลาดจีนเนี่ยกับวัตถุมงคลของไทยว่าไปได้ดีทีเดียวนะไปได้ดีทีเดียวนะครับก็เตรียมตัวนะครับสำหรับคนที่สร้างวัตถุมงคลนะครับตอนนี้เหมือนป่าล้อมเมืองนะเพราะว่าไปดังในต่างประเทศแล้วต่างประเทศเขาก็สอบถามเข้ามาในไทยก็คึกคักแบบรุ่นนี้เหมือนพระผงกระดูกผีของหลวงพ่อพุ่มท่านรู้ไหมโอ้โหไปดังในต่างประเทศน่าดังมากๆนะ ชาวต่างประเทศชื่นชอบมากพระผงกระดูกผีของหลวงพ่อพุ่มเนี่ยที่เป็นพระสมเด็จนะฮะ แล้วก็พระเจ้าห้าพระองค์นะดังมากๆที่นั่นที่ดังเนี่ยเพราะว่าเขาเอาไปแปลเป็นภาษาจีนด้วย เขาไปแปลเป็นภาษาจีนแล้วก็ไปลงสื่อที่นั่นเนี่ยมันเลยทำให้มีการขยับแล้วพอ ของเก่าเขานิยมเสร็จเขาก็มาหาของใหม่เนี่ยขุนแผนรุ่นเนี้ยขุนแผนผงกระดูกผีแต่เป็นของหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธก็เป็นพระที่อยู่ที่วัดโคกสวายนะอายุ พรรษาอาวุโสแล้วนะครับท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกรุ่นนี้นะครับทั้งมวลสารทั้งอะไรแบบนี้อะไรนะครับแล้วก็จริงๆเสกใหญ่เป็นหนึ่งวาระแล้วนะครับนี้รอแล้วนะรอนะครับอีกไม่ช้าไม่นานท่านก็คงจะได้รับของสำหรับคนที่สั่งจองรุ่นนี้นะครับเอาไปดูกันอีกครั้งนะไปดูกันอีกครั้งเพื่อไล่เลียงให้ท่านเห็นนะครับนี่ครับ นะก็ที่ผมพูดไปนะครับมีพระปิดตานะครับของหลวงพ่อแก้วนะวัดอัมพวันอยู่ที่อุบลราชธานีหลวงพ่อทวดนะหลวงพ่อทวดนะครับหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะท่านจะเห็นนะหน้าตัก9 นิ้วเนี่ยนะหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะปัตตานีปี52นะครับอันนี้น่าสะสมมากแล้วก็มาที่พระผงกระดูกผีฮะนะพระผงกระดูกผีนี่แหละครับสุดยอดวัตถุมงคลดีๆที่ผมมาบอกกล่าวให้ท่านได้ นะได้สะสมกันนะครับได้สะสมกันอันเนี้ยท่านมาตรงนี้ท่านไม่ผิดหวังหรอกนะมาแล้วก็มาติดตามรายการผมท่านนะพระใหม่เนี่ยจริงๆราคาไม่สูงนะพระใหม่วันนี้ก็เป็นพระเก่าในวันข้างหน้าแล้วผมเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเอาเข้าจริงเนี่ย พระใหม่เนี่ย บางครั้งตอนนี้ราคาบางองค์เนี่ยแพงกว่าพระเก่านะ แพงกว่าอีกนะครับนะบางองค์เนี่ยนะพระเก่าเก่ามากๆนะเล่นอยู่ 2,000 3,000 แต่พระใหม่เนี่ยเพิ่งสร้างเนี่ยบางองค์เล่นกันถึง 4,000-5,000 อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะเราไม่ได้เล่นเฉพาะคนไทยนะเล่นกับชาวต่างประเทศด้วยนะชาวต่างประเทศบางประเทศเนี่ยค่าเงินเขาเยอะกว่าเรานะครับนะพอเขามาเล่นมันก็มีเม็ดเงินนะเนี่ยคือเลยทำให้พระใหม่เดี๋ยวนี้ก็ใช่ว่าราคาจะต่ำนะครับบางองค์ก็ราคาก็สูงเหมือนกันนะครับนะสูงเหมือนกันนะอ่ะนะครับผมขอพูดถึงพระขุนแผนอีกสักรุ่นนะฮะเปิดสั่งจองนะตอนนี้อยู่นะครับนี่ครับนะพระขุนแผนรุ่นนี้นะครับเป็นของยาคูน้อยอยู่ที่ นะอยู่ที่ศรีสะเกษฮะ นะอยู่ที่ศรีสะเกษรุ่นนี้นะครับใครสนใจนะก็ สอบถามคุณแดงได้นะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาเบามากเลยนะครับเบามากจริงๆฮะ นะคือเขาเปิดสั่งจองแบบลุ้นนะครับแบบลุ้นตะกรุดลุ้นเนื้อเนี่ย องค์ละ99 บาทเท่านั้นนะ99 บาทตอนนี้ยอดเข้ามาที่คุณแดงเยอะทีเดียวนะครับนะเป็นงานบุญนะเขาบอกว่าเป็นอีกปฐมบทหนึ่งนะครับภายสร้างวัดนะงานบุญเสนาสนะวัดป่ามหาศรีนวลศรีสะเกษพระขุนแผนแม่มนทาทิพย์นะครับมวลสารเก่านะครับหลายหลายรุ่นนะครับนะจองรายการลุ้นโชค99 บาทนะครับ99 บาทนะนี่ใครสนใจก็นะสั่งจองกันได้นะครับเอาผมมาปิดท้ายที่วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับหรือวัดทานทหารนะครับตอนนี้กำลังดังมากๆนะนี่ถ้าใครสนใจนะก็ถามหาบูชาได้นะครับเหรียญป่าตาลนะครับ รุ่นสงน้ำแล้วก็พระนะครับรุ่นสงน้ำนะครับพระผงนั่งต่างพุทธสังมิเอานะครับนะวันนี้นะครับวันนี้นะครับแม่นะเวลาเดินไวเหลือเกินนะครับเอาละครับนะวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ